คุณหมอถามมาเลยนะ
อ่าครับผมก็สวัสดีครับอ่าอยากให้แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรนะครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า ชื่อสุทินวงศ์สุวรรณเจ้า
อ่าอยู่จังหวัดอะไรนะครับ
อยู่จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
อ่าครับผมอ่าอยากสอบถามว่ารู้จักอ่าผลิตภัณฑ์อันเดล่าได้ยังไงครับ
อ๋อ ผลิตภัณฑ์อันเดล่านี่รู้จักจากนายกอุดมเจ้า เปิ้นแนะนำเนาะ
ครับผม
พอดีเปิ้นว่ามีจะมีคุณหมอเปิ้นจะมาคุยมาอย่างให้ฟังว่าอยากทำธุรกิจก็จะอย่างก็จะแบบบ่ได้ลงทุนนี่นะเจ้า
อ่าฮะ
ก็ว่าก็สนใจก็เลยมาฟังคุณหมอเปิ้นอู้ที่บ้านนายกอุดมเจ้า
ครับผม
แล้วมาฟังคุณหมอกับคุณต้าฟังครั้งแรก
นะ
ก็รู้สึกประทับใจสินค้า
อืม
วันนั้นก็ซื้อไปเลยนะเจ้า
ครับ ครับผม
สเปรย์น้ำแร่สองขวด แล้วก็เนี่ยแบบเป็นกล่องนี่แหมเอาไปสี่กล่องเจ้า
อ่าฮะ อ่า ครับผมอ่าแล้วแล้วก่อนที่จะจะใช้อ่าทานผลิตภัณฑ์อันเดล่าเนี่ยเนาะตอนนั้นสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ
สุขภาพ คือมันจะมีปวดเข่านะเจ้าเนาะ
ครับผม
เจ้าปวดเข่านี่มันจะมีบะเดี๋ยวนี้บะมีนะเจ้ากินแล้วบะมีแต่นะเจ้า
เนาะ อ่า ครับผมแล้วนอกจากนั้นอ่าเป็นอ่าโรคอื่นบ้างไหมครับสุขภาพ
โรคอื่นนี่ก็บ่เป็นเจ้า
เนาะไม่เป็นเนาะ
เจ้า
อ่าแล้วหลังจากที่ได้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เนาะอ่าได้ได้ใช้ลักษณะไหนครับเนาะอ่าแบบผสมน้ำดื่มหรือว่ายังไงครับ
ผสมน้ำดื่มเจ้า
ครับเนาะแล้วก็สเปรย์ด้วยไหม
เจ้าใช้สเปรย์นี่สเปรย์นี่จะใช้สำหรับเอาฉีดหน้าตัวเอาแบบว่าเอาฉีดตำตัวตำลำคอตำแขนนี่จะเอาฉีดหมดเลยเจ้า
ครับ อืมเนาะอ่าแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากได้ใช้มาระยะหนึ่งแล้ว
รู้สึกว่าหน้าดีเจ้าหน้ามันจะตึง
อ่าฮะ
เจ้าริ้วรอยก็เหมือนบักข้ามีเจ้าบักข้าหันแล้ว
อ่าอ๋อแล้วแล้วเป็นไงรู้สึกกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่าอะไรบ้างไหมครับ
เจ้ากระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่า
อ่า
นั้นถ้าใจสเปรย์ฉีดหน้านี่
ครับ
เวลาทาแป้งนี่จะรู้สึกเลยเจ้านะหน้าจะแป้งจะติดหน้าเลยเจ้า
อืม แป้งจะติดหน้าเนาะอ่า
เจ้า และน่าจะใสสว่างขึ้นเจ้า
หน้าสบายมีคนทักบ้างไหมครับช่วงนี้นะ
ก็มีเจ้ามี
<laughs> เนาะอ่าเนาะว่าเปลี่ยนไปเนาะอ่าเนาะแล้วเราก็แนะนำเขายังไงครับ
เจ้า ก็แนะนำว่าลองไปใช้สเปรย์ในอากาศร้านพอดีแนะนำปีคนนั้นไปว่าเออหน้าปีเหี่ยว <laughs> ก็ลองทดลองไปแต่ตอนนี้ยังบ่ได้ไปหาเปิ้นแต่เนาะบ่ได้ไปติดตามเพราะเปิ้นช่วงนี้เปิ้นก็บ่ค่อยสบายเตื้อนี่นะเปิ้น
อื ม อ่า ครับอ่าแล้วอยากจะฝากถึงคนที่เขายังไม่รู้จักผลิตภัณฑ์อันเดล่าไหมครับ
ได้ เจ้าขอฝากที่ว่าอันคนที่ว่าตัดสินใจยังบ่แน่นอนได้นะเจ้า
อืมครับผม
คือ เหมือนเนี่ยว่าบ่ค่อยแน่ใจ
อ่าฮะ
ก็เขาตัดสินใจเลยเจ้าว่าบ่ต้องกังวลคือใช้สเปรย์เนี่ยน้ำแร่ตัวเนี้ย
ครับ
เจ้าใช้แล้วหันผลแต๊ๆนะเจ้าเพราะว่า
เนาะ อือฮึ
รู้สึกกับตัวเองเลยเจ้า
อืมเนาะก็ใช้ดีแล้วก็อยากบอกต่อ
เจ้า เจ้า บอกต่อว่าหน้า
นะฮะ นะ
ผิวหน้าจะดีจะใสเจ้า
ใช่แล้วมันก็เกิดธุรกิจโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจทำธุรกิจเนาะ
เจ้า
ครับเนาะมันก็ก่อเกิดรายได้ขึ้นมาครับก็ขอบคุณนะครับพี่สุทินมากเลยนะครับนะที่อ่ามาบอกกล่าวถึงเรื่องราวของผลิตภัณฑ์อันเดล่าครับสวัสดีครับ
เจ้า